เอ้ย แฟนจ้าแฟนจ้า หันหน้าเถิดนะ มาหน่อยขอเชิญมาฟังเพลงช่อย ของไทยบอกว่าทีวีที่มีผลงานสี่สิบห้าสิบนั้นถ้าทันสมัยบอกว่าเป็นช่องละของคนรุ่นเราเขายกของเก่าแล้วเอามาเล่าใหม่มีทั้งลิเกและเพลงเก่าๆแหมช่องรุ่นเราอันนี้ก็เข้าใจ ศิลปะไทยไทยต้องดูกันในช่องนี้สี่สิบห้าสิบเขามีความเป็นไทย
เอชา เอชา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 หน่อยแม่